กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวทุกคน กินก๋วยเตี๋ยว อันนี้น้ำส้มพริกดอง อันนี้น้ำปลา อันนี้น้ำตาล น้ำตาลทุกคน น้ำฟรี น้ำฟรีอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วค่ะ ร้านประจำนะคะ โดยจริงๆก็วันนี้ตั้งใจจะใช้เสียงในตัววิดีโอเลยนะคะ แต่ว่าบังเอิญ ในร้านก็จะมีเสียงที่ ไม่น่าจะเอาเข้ามาร่วมได้นะคะ เราก็เลยต้อง ปิดเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ ก็เลยต้องมานั่งพากย์เอาเอง แต่ด้วยจริงๆ อยากให้ฟังเสียงบรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวมากเลยค่ะทุกคน ชอบมากเลยค่ะ มีใครชอบแบบเราบ้าง พอเวลาอัดวิดีโอหรือทำคลิปนะคะ แล้วมาเปิดฟังอ่ะ มันมีความรู้สึกว่า เออ มันเป็นเสียงของชีวิต หรือว่าสิ่งรอบข้างจริงๆ ที่เกิดขึ้นตอนนั้นเลยอะค่ะทุกคน แต่บังเอิญมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ว่า เสียงมัน ใช้ไม่ได้นะคะ เหมือนอย่างตอนนี้นะคะ บ้านเราก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ เป็นชีวิตจริงเนาะ สิ่งแวดล้อมจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาร้องไป มาดูก๋วยเตี๋ยวของเราดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะทุกคน ร้านเดิม ริมทางรถไฟ มาจากบ้านก็ไม่ไกลนะคะ น้ำร้อนๆ เลย ยิ่งอากาศหนาวๆ เนาะ อากาศเย็นๆ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนี่โห ฟินมาก นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาก็อร่อย ลูกชิ้นหมู เราก็จะปรุงเผ็ดๆ เลยค่ะทุกคน อร่อย แล้วเมื่อกี้ ก็มีรถไฟมาด้วยนะทุกคน เราชอบนะทุกคนนะ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว นั่งอยู่ดีๆ มีรถไฟวิ่งผ่าน เออ เป็นคนชอบดูรถไฟอยู่แล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นอะเวลารถไฟมา เวลาได้ยินเสียงเนาะชอบมาก ไม่รู้นะ เป็นความชอบส่วนตัว วิวเขาวิวรถไฟ นั่งๆอยู่รถไฟวิ่งมาเออตื่นเต้นดี เสียงรถไฟดังมาก เมื่อก่อนก็จะมากินแต่ข้าวราดแกงนะทุกคน แต่ตอนนี้เปลี่ยนมากินก๋วยเตี๋ยวบ่อยมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น มาเป็นลูกค้าเขานะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใด ๆ จากทางร้านค่ะ
มีแคบหมูไหมคะวันนี้
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน้ำตกอร่อยมาก
กองทัพก็ยังบอกว่าไม่เคยต้องการ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงสตาร์ทรถ ได้ยินเสียงรถวิ่งผ่าน ได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงคนคุยกันนะคะทุกคน เมื่อก่อนก็จะไม่ค่อยได้ยินอะไรนะคะทุกคน แต่พอเนี่ยพอมาทำคลิปทำวิดีโอเนาะพอเวลามาเปิดดูมันก็ ได้ยินเสียงรอบข้าง ตามธรรมชาติเนาะทุกคน ก็ดีเหมือนกัน ร้านข้าวแกงหอดินแดงนะทุกคน อำเภอปากช่องก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะมาเป็นลูกค้าเขา มากินบ่อยมาก ติดทางรถไฟ หาไม่ยาก เขามีข้าวแกงด้วยแล้วก็ จะซื้อกลับบ้านหรือจะนั่งกินที่นี่ได้เลยนะแล้วก็มีน้ำฟรีด้วยทุกคน วิวเขาเลยนะเนี่ย ฝั่งซ้ายวิวเขา แบบแป๊บเดียว หมดชามแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ส่งกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ